วันนี้ครูชื่นอยากทานขนมปังกระเทียมนะคะ เป็นอาหารเช้ากับไข่กระทะ ครูชื่นก็เลยจะมาทำแบบง่ายๆ เรามีขนมปังโฮลวีตนะคะ วันนี้จะย่างแค่2แผ่นก่อน เดี๋ยวมาดูว่ามันใส่อะไรบ้าง ครูชื่นไปทานที่ร้านอาหารอิตาเลียนแล้วมันอร่อยมากนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะใส่อะไร ครูชื่นใช้กระเทียมสับ2ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมหัวใหญ่ เนยสด ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ประมาณ1ช้อนชาเนี่ยค่ะ แล้วก็เกลือ สักครึ่งช้อนชา ครูชื่นใส่มายองเนสด้วยนะคะ มายองเนสสัก2ช้อนชา เพื่อให้รสชาติมันจัดจ้านขึ้นมา แล้วก็ใส่ผักชีสับ ก็จะคนให้เข้ากัน พอได้อย่างนี้แล้ว ครูชื่นก็จะทาที่ขนมปังนะคะ วันนี้เราจะทำแค่2แผ่นพอ
ทาให้ทั่วเลยนะคะ ใครมีพาสเล่สับก็ใส่ได้นะคะ 2แผ่นก็พอละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอบ
ครูชื่นจะใส่ ในเตาติ้งนะคะ สำหรับอบขนมปัง ประมาณสัก5นาทีค่ะ ก็โอเคนะคะ น่าจะพอละ
หอมมาก
ครูชื่นจะทำไข่กระทะนะคะ มีฟักทองเราก็ฝานบางๆ เอาไปย่างตามที่เราชอบนะคะ ผักอะไรที่เราชอบเราก็ใส่ลงไป ครูชื่นมีเห็ดหอมนะคะ เราก็จะฝานใส่ลงไป ย่างพร้อมกันจนกระทั่งมันสุก
เราก็ย่างไป นะคะ ให้ผักมันสุก
ครูชื่นจะใส่แฮมด้วยนะคะ
ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วครูชื่นจะใส่ไข่ค่ะ วันนี้ใส่ไข่2ฟองนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเนี่ยดูสิหน้าตา ครูชื่นจะโรยด้วยผักชีค่ะ
ผักชีไม่ต้องรอให้สุกเรียบร้อย
เช้านี้ครูชื่นก็ มีไข่กระทะ อันนี้ขนมปังกระเทียมเนาะแล้วก็ มีโยเกิร์ตมีกาแฟ คือเยอะมากเลยทานไม่หมดหรอกเนี่ย นะคะ ขนมปังกระเทียมนี่ เดี๋ยวจะทานไปเรื่อยๆ กับกาแฟนะคะ นี่ยังไม่ได้ทานโยเกิร์ตเลย อร่อย กาแฟนะทานมากเลย พี่ชื่นชอบผสมกับนมนะคะ กาแฟคุณชื่น น่าทานมาก เดี๋ยวคุณชื่นจะขนมปังที่เหลือขนมปังกระเทียมที่เหลือก็จะทานนี่ยังไม่ได้ทานผลไม้ ยังไม่ได้ทานโยเกิร์ต อร่อยถูกใจ กับขนมปังกระเทียมเนี่ย สูตรนี้นี่รสชาติโอเคเลยของครูชื่น